สวัสดีครับนี่ผมพุทธครับนี่ก็พามาชมสวนโออีกหนึ่งสวนนี่ฮะก็สวนที่ตะกลางโมซันคิงก็ปีนี้ออกดอกแบบหลอมแหลมอยู่เดี๋ยวผมไปรีวิวให้อันนี้เป็นสวนใหม่เขา ก็ปลูกเป็นหมอนทองกับตัว หนามดำนู่นฮะหนามดำ อันนี้เป็นหมอนทองเพิ่งปลูกได้ 4-5 วันนี่ฮะ 4-5 วันเองครับช่วงนี้เป็นช่วง ธันวาฮะ ก็วันที่13 14 ธันวาอะไรประมาณนี้ฮะ ก็มารีวิวเก็บ เป็นแนวทางอีกหนึ่งแปลงเขาจะยกเป็นแบบร่องลูกฟูก ยาวลงไปด้านล่างเพราะตรงนี้มันเป็นเขื่อนอยู่ที่ ตรงนี้เขาเรียกอะไรตะกลางนี่ไงไม่แน่ใจ เนี่ยก็อีกหนึ่งแปลงเขา อันนี้ก็ปลูกไปก็ทำแบบ ปลูกต้นหมอนทองประมาณ150นี่ฮะ ก็ปลูกฝังพอดี ถุง เนี่ยพอดีถุงพอดีโคนแล้วก็ต้นไหน มันแรงสลดหน่อยก็เอาพวกถางปาล์มมากั้นบังแดดนิดหน่อยช่วงบ่ายๆเนี่ย ก็ให้น้ำอยู่ 2-3 วันครั้งเนี่ยก็เป็นปั๊ม เครื่องดีเซลที่เขาติดอยู่ด้านล่างนะ อัดขึ้นมาเนี่ยเป็นดีเซล7แรงที่เขาใช้อยู่นะเป็นปั๊ม ท่อ2นิ้วเนี่ย ขยายออกเป็น3นิ้ว อันนี้เป็นร่องลูกฟูกแบบ แนวเทลงไปตาม สันเนินลงไปด้านล่างนี่ฮะจะเป็นแถวตอน ลงไปทางบ่อนี่ฮะเนี่ย นี่เป็นอีกหนึ่งแปลงหนึ่งแนวทาง เพราะอันนู้นก็ทำเป็นแบบปั้นโคกเนาะอันนี้ทำเป็นร่อง ลูกฟูกยาวแบบนี้เลย ลูกฟูกยาวแบบนี้เลย พื้นที่ของเขากว้างหน่อยก็ระยะมัน9 8 คูณ 9ผมก็จำไม่ได้ ได้ลมเย็นสบายเลยอันนู้นเป็นตัวหนามดำ ต้นละ250มั้ง ตัวหนามดำเดี๋ยวพาไปดูนะนี่ท่อเขาเดินไว้อย่างนี้อยู่ เดินไว้2หัวแต่เปิดหัวเดียวก่อนเพราะว่าต้นเล็กใช้ น้ำยังไม่เยอะนี่ นี่เป็นหมอนทองอีกหนึ่งแปลงของเขา ที่อยู่ตรงสวนปาล์มแล้วก็ เปลี่ยนปาล์มไปครึ่งนึง เอามาเป็นทุเรียนครึ่งนึงเพราะว่าอันนี้เป็นสวนพี่เขาก็มีปลูกทุเรียนแล้ว มีดอกแล้ว แล้วก็ด้านล่างนั่นก็ของพ่อเขา วันนั้นก็ปลูกทุเรียนไว้ก็โตแล้ว3 ปีมั้งนะงามคึมเลยเหมือนกัน เนี่ย นี่ก็วางท่อไว้2นิ้วเหมือนกันท่อเมนก็3นิ้วแล้วก็มาเข้าท่อรองไว้2นิ้ววิ่งยาวไป ร่องนี่ประมาณสักเกือบ10 เมตรกว้างเหมือนกันเนี่ย โอ้กว้างมากเลย ถือว่าโอเคอยู่ อันนี้เป็นชุดหมอนทอง เดี๋ยวให้ดูชุด หนามดำหมอนทอง นี่ครับปลูกอยู่ประมาณนี้ต้นไหนที่ว่าให้น้ำบางทีมันก็ยุบลงไป ก็มี อันนี้หนามดำต้อง250นี่ฮะ อันนี้เป็นหนามดำ250ก็ปลูกพูนๆอยู่ประมาณนี้เหมือนกัน โดนลมหักเนี่ย แปลงนี้เขาน่าอยู่ประมาณ100 ฝาต้น160 170ต้นประมาณนั้น นี่นะฮะหนามดำกิ่งละ250ก็ดามไว้ด้วยเพราะว่าที่นี่ลมมันแรง เขาเลยดามกันโยกกันโค้งไว้แต่ว่า บางต้นที่แดดจะจัดที่ใบมันอ่อนหน่อยเขาก็ เอา ทางปาล์มมากั้น บางต้นก็ไม่ได้กั้นนะอันนี้ก็เป็นแนวทางแล้วก็ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ย ที่ใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์เบื้องต้นก่อน เนี่ยใส่ตัวอินทรีย์ไว้ก่อนรอบๆอย่างนี้ รอบๆอย่างนี้ เนี่ย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงถ้าโตก็สวยเลยเหมือนกันแปลงนี้เพราะว่ามันเป็นวิวที่เทลงไปใน เขื่อนของเขาเนี่ย นี่เขื่อนน้ำ อันนี้มาเก็บบันทึกไว้อีกหนึ่งแปลงของ โอที่ กำลังปลูกทุเรียน เสริมจากแปลงเดิมเนี่ยพอแปลงเดิมเขามันแค่3 ไร่2 ไร่ 3 ไร่เองฮะตรงนั้น แล้วก็เป็นมูซังคิงหน่อยนึงหมอนทองหน่อยนึง แต่มูซังคิงพอเวลามีดอกแล้วไม่ค่อยจะเก่ง เอาดอกยากมากการทำดอกยากมากครับสำหรับมูซังคิง อันนี้ก็เลยมาเปลี่ยน เป็น หมอนตลาดด้วยแล้วก็เป็นหนามดำ เผื่ออนาคตด้วยฮะให้มีหลากหลายในแปลงในแปลงของเขา เพราะว่าถ้าอะไรมันแบบไปได้มันก็จะ ช่วยเสริมกันกับสิ่งที่ไปไม่ได้อะไรตรงนั้นนะฮะ ก็มาช่วยเสริมกันนะอันนี้ก็เป็นแนวทางได้ อันนี้ผมลองวัดคร่าวๆนะสำหรับ ร่องก็1 2 3 4 8อ๋อระยะ8 8ของเขาจะวางแปลนอยู่ประมาณนี้8 เมตร8 เมตรคูณ8 เมตร แต่ระวังร่อง อ๋อเขาทำอย่างนี้ฮะเป็นแบบแถวคู่เนี่ย8 เมตร8 เมตรแล้วก็ระหว่างต้น8แล้วระหว่าง ร่องคู่เนี่ยของเขา12 เมตรเลย ให้เป็นหว่างช่องหว่างช่องเลย มันก็เป็นอีกสไตล์นึงแล้วแต่ว่าเราจะ จัดแปลงของเรานะเพราะอันนี้ เขาก็จัดแปลงเผื่ออนาคตรถใหญ่ เข้าทำงานสองฝั่งฝั่งนี้ก็ได้ซีกนี้ฝั่งนู้นก็ได้ซีกนู้นก็เหมือนคล้ายๆต้นคู่แต่ตรงกลาง มัน8มันก็วิ่งได้อยู่ก็แล้วแต่แนวทาง นี่ก็เป็นแนวทางให้ทาง FC ทางเพื่อน เอาไปปรับใช้ได้ฮะตรงนี้ลองดูนะฮะ อันนี้มาชมแปลงทุเรียนปลูกใหม่ของโออีกหนึ่งแปลงนะครับ ก็ลืมติดตามนะฮะอันนี้ก็ดูแลแบบ ใช้พวกอินทรีย์เคมีเสริมๆเนี่ยซีโอ <laughs> ลุยต่อท่ออีกฮะ
ต่อท่อก็เนี่ย
อันนี้แปลงนี้กี่ต้นนะ
150
แปลงนี้อ๋อ150นะก็เป็นหมอนทองเท่าไหร่
ทอง110
100อ๋อหมอนทอง110
เออ
อ๋อมู40ต้นเอ้ยไม่ใช่ไอ้หนามดำ40ต้น
เออ
ระยะมันยังไงวะเนี่ย8 8 คูณ 8
เออ ให้ทาย
แล้วก็มา12ใช่ไหม
เออไม่รู้
ก็เหมือนแถวคู่แถวคู่8แล้วก็ไปช่องกลางอ่ะ12เมตร มันเหมือนเขาเป็นร่องยังไง เป็นแล้วแต่เรานะ <laughs> แล้วแต่แนวคิดแต่อันนี้ก็คือ ทำงานได้สบายเหมือนกันรถมันวิ่งกว้างนะร่องกว้างร่องระหว่างแถวคู่ของมันเนี่ย
ทำลายพื้นที่
อ๋อทำลายพื้นที่อ่ะ <laughs> มันเป็นปาล์มเก่าใช่ไหมเราฝังด้วยหรือไง
<laughs>
ซึ่งปาล์มต้นเล็กยังไม่ได้ฝังใช่ไหม
จึกมันหาจึกฝั่ง
อ๋อฝังเหมือนกันนะ
อืม
ฝังร่องกลางอ่ะคือร่องนู้น
ไม่แน่ใจมันทำมาไม่ได้อยู่
อ๋อ
ไม่กี่ต้นหรอกตามมันเล็ก
ปาล์มมันเล็กแต่ก็ถือว่าเป็นสไตล์หนึ่งสไตล์เหมือนคล้ายๆแถวคู่
นี่มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
เหมือนสไตล์แถวคู่นะแถวคู่8แล้วก็ระหว่างแถวคู่เนี่ย12เพื่อให้มีพื้นที่ในการจัดการสวนในร่องใหญ่นะตรงนั้นเพราะว่าตรงนี้มันเดินท่อนะ
เหมือนห่างนะแต่ไม่ห่าง
แถว เหมือนห่างไม่ห่างหรอกเพราะโตไม่ห่างหรอกพอโตมันจะเหมือนแบบแถวคู่แถวคู่เลยแต่ก็สวยดีเหมือนกัน นี่ฮะเป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับ FC ลองเอาไปปรับใช้ดูได้นะก็เป็นแนวทางได้อันนู้นเป็นโคกพันโคกเหมือนกันนะ
บานสวน
สวนบ้านเลยรอบอ่างแล้วตอนนี้ <laughs> ไงก็ฝากอีกหนึ่งคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเดี๋ยวยังไงมาติดตาม หลายๆแปลงที่ทำลงไปครับสวัสดีครับ โอ้วิวดีมาก วิวเขาบรรทัดนะ เขาบรรทัดอันนี้ที่นี้เรียกอะไร
ตะกลาง
ตะกลางอ๋อตะกลาง
อ่างเก็บน้ำสะเคาะ
อ๋ออ่างเก็บน้ำตะเคอ
สะ
สะเคอนี่ฮะสะเคออันนู้นเขาบรรทัดที่เคยสู้รบกัน
เออ หอระฆัง
<laughs> สวัสดีครับ